อ่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของน้องวิววรรณรทบ้างดีกว่าค่ะ ล่าสุดค่ะ ปล่อยภาพโอ้โหแซ่บจริงๆ ไปทริปภูเก็ตนะคะ ถึงแม้ว่าจะแซ่บแต่ความหวานก็ยังมีอยู่ เพราะว่าไปกับหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์นั่นเองค่ะ
อืม
เนี่ยน่ารักมากค่ะ เรียกว่าเป็นคู่รักในวงการบันเทิงที่รักมากันยาวนาน สาม ปีแล้วนะคะสำหรับคู่ของวิววรรณรทกับเจษ เจษฎ์พิพัฒน์แต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นหวานลงในโซเชียลนะคะ ก็อาจจะไม่ได้บ่อยนักที่เราจะเห็นภาพคู่ของสองคนนี้ แต่ว่าทริปล่าสุดต้องบอกว่าจุใจจริงๆค่ะ ที่ได้เห็นภาพหวานๆของคู่วิวเจษเนี่ยไปควงแขนกันเที่ยวทะเลภูเก็ต แล้วก็พากันไปกินไปเที่ยว ผลัดกันถ่ายรูปลงใน อินสตาแกรม น่ารักจริงๆ มีความหวานแบบกำลังดี เรียกว่าต้องถูกใจแฟนคลับแน่นอนนะคะสำหรับทริปนี้คือแต่ละรูปมันน่ารักมากจริงๆถึงแม้ว่ารูปนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจหนุ่มเจษสักเท่าไหร่
อืม
แต่ถูกใจแฟนคลับจริงๆค่ะและเนี่ยแหละต้องบอกว่าไม่พลาดเลยจริงๆนะคะ ที่เราจะได้เห็นวิววรรณรทใส่ชุดว่ายน้ำถึงแม้ว่าจะเป็นชุดแขนยาว แต่ก็ปิดความแซ่บไม่อยู่นะ เพราะว่าทรวดทรงเอวของสาวเจ้าก็
อืม
สวยนะ ไม่ธรรมดานะ
นางเป็นคนแบบขายาวตัวยาวเนาะ
อืม
เนาะเล่น surfboard ดูสิเก่งชะนะหุ่นดีขนาดนี้ความขาวสะท้อนน้ำทะเลขนาดนี้ใช่ไหมคะช่วงนี้หลายๆคนก็ยังไปทะเลกันอยู่แต่ก็ระวังด้วยนะเมื่อเช้าล่าสุดก็ยังมีแฮชแท็กสึนามิกันอยู่นะคะพี่เอภูเก็ตสตูลพังงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแถวแบบใต้นะคะแถวนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะต้องระวังเหมือนแบบ
อืม โอ้ มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่
สัญญาณกับทุ่นแล้วก็มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องทุ่นว่าใช้งานได้อันเดียว
ค่ะ เออแล้วมันจะเตือนยังไงถ้าเกิดสมมุติว่า
เพราะว่ามันพื้นที่กว้างใช่ไหม
อืม
ทุ่นมันก็ต้องแบบตีแผ่วงกว้างแล้วใช้งานได้อันเดียวจริงไม่จริงเท็จอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
ใช่ อืม อันนี้ไม่แน่ใจยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ดูหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทะเลทางใต้นี่มาแรงจริงนะคะนักท่องเที่ยวก็ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศกลับมาเที่ยวกันเยอะแล้วจริงๆ
อืม แรงมาแรง อืมเนาะไม่อยากให้เกิดแบบนาทีไม่คาดฝันกันอีกนะคะ
อืม ค่ะ